ช่อง สาม ร่วมกับเซิร์ช ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์ เสนอแฟนคลับช่อง สาม
ช่วงตีตั๋วทัวร์กอง วันนี้เรามาอยู่กันที่กิจกรรมสองหัวใจ Party นี้เพื่อเธอกันค่ะ งานนี้เรียกว่าเอาใจแฟนละครสุดๆกันเลยทีเดียว เพราะว่าเริ่มกิจกรรมด้วยเพลงประกอบละครเพราะๆจากหนุ่มโอปอแห่ง The Voice พร้อมด้วยการเปิดตัวพระนางอย่างหนุ่มมาริโอเมาเลอร์และสาวมิ้นท์ชาลิดา และนอกจากนั้นยังมีดารานักแสดงในเรื่องที่มาร่วมพูดคุยถึงความสนุกสนานของเรื่องในวันนี้กันด้วย จากนั้นก็เป็นการเล่นเกมระหว่างแฟนละครและนักแสดงเพื่อหาผู้โชคดีเพียงแค่หนึ่งเดียว ที่จะได้ร่วมแสดงฉากสุดฟินกับหนุ่มมาริโอ งานนี้เรียกว่าเสียงกรี๊ดดังสนั่นกันเลยทีเดียวละค่ะ ต่อด้วยการส่งมอบสร้อยคอเพชรให้แก่ผู้โชคดีจำนวน สิบ ท่าน เรียกว่าบรรยากาศในวันนี้นะคะ อบอวลไปด้วยความหวานและก็ความฟินสุดๆกันเลยทีเดียว และกิจกรรมในวันนี้นะคะ เขาปิดท้ายด้วยการถ่ายรูปร่วมกับนักแสดงเป็นที่ระลึกเพื่อให้แฟนๆทุกคนได้เก็บไปฟินที่บ้านกันอีกด้วยนะจ๊ะ ส่วนใครที่ไม่ได้ไปงานนี้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าครั้งหน้าทางช่อง สาม ของเรายังมีกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ฟินกันอีกอย่างแน่นอน ว่าแต่จะเป็นกิจกรรมอะไรหรือว่าเป็นละครเรื่องอะไรต้องติดตามชมเกาะขอบจอไว้ให้ดีนะจ๊ะ
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์